ในช่วงของ Business Matching วันนี้ต้องขอต้อนรับเลยนะครับ วันนี้เขามีเขาเรียกได้ว่าเป็นดรชัยแฮกวโรดม ที่มีตำแหน่งเป็นถึงผู้อำนวยการฝ่ายการผลิตรายการบริษัท IPM TV และถามตอนนี้ยังมีแบรนด์ที่เรียกว่าเป็นแบรนด์กาแฟชั้นนำกับ ML Coffee Plus ด้วย วันนี้ต้องขอต้อนรับเลยครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บโอ้โห
สวัสดี
สวัสดี
จาก
ค่ะ
ครับ
นานเลย
ฝากฝากเนื้อฝากตัวอ่า
สวัสดีครับกลับแทบตักใช่ไหม
ทับตักเลยทับเท้า
กลับแทบตัก
เออ
ก็ได้เออ
เออ
เธอจะพูดไม่หมดนะโปรไฟล์พี่ฉันแน่น
เกรงใจจังเลย ยังไง
เออ
ยังไง
อ่ะเป็นพิธีกรด้วยมายา
ถูก
เออเออทำ
เนี่ยเออ
เออ
หลายอย่างไงเพราะว่าจริงๆ
ทำหลายอย่าง
แล้วก็ยังทำละครทำหนังอีกโอ
แล้ว ทำละครแล้วก็เป็นอาจารย์ด้วยเพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าในหนึ่งคนเนี่ยควรจะทำอะไรหลายๆอย่าง
้ ใช่
ถูกต้อง
แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันทำอะไรอยู่บ้างใช่ไหม
ใช่
เล่าเลยค่ะ
ก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการผลิตนะครับ
อ่า
ของ IPM เออ
รายการที่ IPM แล้วก็เป็นพิธีกรอยู่ที่มายาทีวี
อ่า อ่า
อ่า
อ่า
เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
อ่า
อ่า
แล้วก็เป็นผู้จัดละครบริษัทกราฟสตาร์กรุ๊ปของตัวเอง
โอ้โห
เออ
ซึ่งตอนนี้ก็ทำซีรีส์วายเรื่องลอยแก้ว
โอ้
ครับ
ซึ่งลอยแก้วก็จัดจำหน่ายต่างประเทศก็ซื้อไปหลายประเทศแล้ว
ขายเก่ง
โอ้
ญี่ปุ่นอเมริกานะ
เออ
โอ้
เออ
ครับแต่เตรียมจะออกอากาศที่ไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะรีบแจ้งอีกทีหนึ่ง
อเมริกาด้วยนะ
โอ้โห
เราต้องการแบบ การตลาดที่แบบไปออกต่างประเทศก่อน
อ่
อ่
มันจะได้มี
า
า
มูลค่า
อ่า มีใบรถตีกลับเข้ามา
มากขึ้น value ตีกลับเข้ามา
แต่ล่าสุดแบบใหม่ๆซิงๆกับ
ยังไง
ผู้บริหารบริษัทกาแฟ
ทำ
อ่า
อ๋อเอากาแฟอีก
กาแฟ ไอกาแฟที่ทำเนี่ยเพราะจริงๆแล้วอยากจะบอกให้คุณผู้ชมถ้าใครได้ดูเทปนี้เผื่อจะได้มีประโยชน์
เออ
อ่า
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการขายทุกวันนี้นอกจากทีวีโทรทัศน์ดาวเทียมอะไรแล้วเนี่ยเราก็ยังมีระบบออนไลน์แล้วก็มีพี่คนหนึงก็บอกว่าชายในเมื่อชายเป็นคนรู้จักเยอะอยู่แล้วและเป็นคนทานกาแฟทุกเช้า
อ่า อ่าฮะ
เราก็ควรจะทำแบรนด์ที่เราสามารถขายได้ง่ายที่เป็นตัวเราเองด้วย
คิดเองด้วยอืม
อืม
เราก็เลยบอกว่าโอเคก็เลยทำกาแฟซึ่งเป็นกาแฟ ML Coffee Plus น้ำตาล 0% สำหรับคนรักสุขภาพ
อ่า อ่า healthy ด้วย
อื ม
healthy ด้วยแต่มันมีความหวานนะเพราะว่าความหวานเนี่ยพี่ทำจากอินผาลัม
อ่าฮะโอ้
ซึ่งผลไม้อินผลัมเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของคนเรามาก
เออ
ไม่ค่อยมีคนเอามาทำนะอ๋อ
แล้วก็เราดื่มกาแฟเนี่ยเราต้องการความกระชุ่มกระชวยใช่ไหมพี่ก็มีโสมสกัด
ใช่ อ่ะ
เห็ดหลินจือ
โอ้โห
อืม
ถั่งเช่าแปะ
อ่า
โอ้โห
ก๊วยเรื่องความจำ
โอ้แม่มาหมดเลยอ๋อแล้วก็
แล้วเป็นคนที่ต้องการความสวยงามในตัว
อ่า
อ่า
เองมีความรู้สึกว่าผิวพรรณก็เป็นเรื่องสำคัญก็ไม่อยากแก่ซึ่งจริงๆแล้วปีนี้อายุ54แล้วนะ
อ่าอ่า ป๊า
อ่า
ดอืม
ก็ใช้อันนี้เลย Q10 ใส่ Q10 ไปด้วย
คิวเทนด้วย
เทนเออ
ไม่เคยมีใครใช้นะ
แล้วพออายุ 30 40 กว่าเนี่ยอาการที่เราเจอบ่อยนะเหมือนมาขายของเลยนะ
เออ เออ
เออ
เหน็บชาไปมือไปทำให้เพื่อเป็นประโยชน์ไง
เออเออ เฮ้ยเป็น
ยังไม่เป็นยังไม่เป็น
เป็นไอ้เธอแต่ถ้าไปหาหมอเนี่ยหมอเขาจะบอกให้ทานวิตามิน B12
แล้วค่ะ อ่าอ่าอ่า
อ่า
พี่ก็เลยใส่เข้าไปในนี้ด้วย
โอ้โห
อ๋ออย่างนี้ต้องกินแล้ว
แล้วพออายุเยอะเยอะขึ้นเนี่ยเวลาเราบีบข้อมือก็แก๊กแก๊กแก๊กเนี่ยแสดงว่าเริ่ม
ใช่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 
ยังไง
ขาดคอลลาเจน
เขาบอกเราด้วย
พี่ก็
อ๋
อ๋อ
ใส่คอลลาเจนจากปลาน้ำ
ยังไม่เป็น
อ
จืดลงไปด้วย
ยังไม่เป็น
อ่า
สายตา
สายตายังไง
อ่า
ลูทีนจากดอกดาวเรืองก็บำรุงสายตา
โอ
ครบจ้บในหนึ่งซอง
หนึ่งกล่อง
เอา
และอย่างหนึ่งเป็นคนปกติจะทานกาแฟดำ
อ่ะ อ่ะ
เอฟเลย
แต่ตัวนี้เนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าความเข้มข้นมันก็อร่อยแต่ที
เป็นยังไง
เออ
เนี้ยเราไม่อยากใส่เป็นครีมเทียมเพราะหลายคนก็รู้ว่ามันอันตรายต่อสุขภาพ
เออ ใช่ใช่
อ่ะถูกต้อง
พี่ก็เลยใส่อะโวคาโด
อะโวคาโด
อืม
ถั่วขาวถั่วดาวอิน
ถั่วขาว
เออ
คาแล้วก็
อ่ะ
เออ
ครีมมะพร้าวท
โอุ้โห
กอย่างหอม
นี่มันอะไรครับเนี่ย
จริงแล้วมีอย.ถูกต้องทุกอย่างเรียบร้อยนะจ๊ะไม่ได้มาเคลมนะไม่ได้มา
มันต้องลองแล้วแหละ เออ
เออ
เคลมทุกอย่างก็มีความรู้สึกว่าเวลาทานกาแฟแล้วมันเลยมีความสุขแล้วก็เวลา
อ่า
เออ
คนอื่นมาซื้อกับเราเนี่ยเราก็มีความสุขในการขาย
เออ
บอกแนะนำกันน่ะ
ถึงเวลาขายแล้วอันนี้หนึ่งกล่องมีกี่ sachet เดี๋ยวขอแกะดูก่อน
10 ซอง
อุ้ยเยอะนะ
โอ้แน่นเลยแน่นแน่นเลย
ปกติข้างกล่องเนี่ยข้างกล่องเนี่ยตกกล่องละ599
อ่า
บาทแต่ตอนนี้โปร
เออ
ยังไง
โมชั่น4 กล่อง 1,000 บาท
โอ้แม่เจ้าถูก
ป๊า ด
ตกกาแฟซองละ
นะ
inbox มาได้เลยค่ะ
25 บาท
เออ
เอานี่เอามาฝากให้คนละกล่อง
อุ้ย
โอ้ยขอบคุณมาก
แต่กินแล้วติดใจก็ต้องสั่งซื้อเองนะ
อ่าถูกต้องอ่ะ
สี่กล่อง
ต้องสั่งซื้อเอง
สี่กล่องพัน
4 กล่องพัน 4 กล่อง
สี่กล่องคุ้มนะ
โอ
พัน
้ย
แล้วดูที่จะพูดสารสกัดมาคือด้านหลังถ้าเกิดมีอีกเขาจะใส่อีกไปเรื่อย
แล้วไม่มันเราเอาที่เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
เขาเรียกว่าซื้อสองแถม
ๆถูก
จริงๆ
สอง
ต้องนะ
แล้วอะไร
เออ
เพราะทานเองด้วย
รู้ไหมแล้วจริงๆแล้วพี่อยากจะบอกว่าคุณแม่ของแม่โออ่ะคุณ
อ่ะ
แม่โออ่ะ
ยายอ่ะ
คุณยาย
ซึ่งคุณยายก็เป็นเบาหวานจริงๆคุณ
อ่า
เออ
ยายไม่สบายจริงๆแล้วแต่ว่าคุณยายเป็นคนชอบทานกาแฟมากคุณแม่โอก็เลยแบบว่าเอ้ยอยากลองทาน
อืม
อ่ะ
แล้วพอไปตรวจสุขภาพที่หลังค่าน้ำตาลลดลง
โอ
เฮ้ยต้องล้องแล้วแหละ
จริงเพราะมันเป็นน้ำตาลผลมันเป็นความหวานของผลไม้ไงเธออินทผลัม
เออ
อินซูลินมันไม่ค่อยมีเข้าใจได้
อย่างที่บอก นี่ก็คืออีกธุรกิจหนึ่งที่ตัวเองรู้สึกว่ามีความสุขในการทำก็เลย
อ่า
เออ
อยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนก็สามารถทำเป็นของตัวเองได้หรือเฟย์เองก็ตามอีทเองก็ตามก็เอาไลฟ์สไตล์ของตัวเองนี่
เออ
อ่า
แหละว่าจริงๆแล้วในชีวิตจริงๆเราชอบอะไรชอบทำอะไรอย่างเฟย์ชอบแต่งตัวอย่างที่ผ่านมาเฟย์ก็ทำห้องเสื้อผ้าเพราะมันมี
ค่ะ อ่ะ
อ่า
ความสุขกับสิ่งที่ทำมันจะได้ไม่รู้สึกว่าเราทำงาน
เออ
อ่า
และพี่ชายเป็นคนหลังๆคือพี่ชายเป็นคนชอบไลฟ์สด
ถูกต้อง
อืม
ชอบพูดไปเรื่อย
ชอบพูดคุย
พูดพอพูดเสร็จปุ๊บฉันก็ต้องมี product ฉันเองฉันก็เริ่มขายกาแฟก็เมื่อก่อนคนนี้ก็เขาขายเก่งนะ
อ่ะ
เออ
ก็มีแบรนด์ของเขาชบาแก้วไง
ไปไลฟ์สดกันที่บ้าน
อาสบายอ่ะ
น้ำปลาหวานไง
ช่วงนั้นกินอยู่
แต่คนเรามันจะเป็นอย่างนี้เวลา
เออ
อ่า
ทำอะไรแล้วชอบทำไม่จริง
<laughs> ทำ
เออเหรอ
ชอบทำไม่จริงคือ
ไม่ต่อเหนื่อย
ไม่ต่อเนื่อง
ไม่ต่อเนี่ย มันเหนื่อยเข้าใจ
ไม่ต่อเนื่องมันเหนื่อยแต่จริงๆคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆเนี่ยก็คือคนที่ทำอย่างสม่ำเสมอ
อ่
เออ
และมีวินัยเธอเชื่อเปล่าสมัยก่อนเวลาฉันไลฟ์นะคนดูคนหนึ่งสองคน
า ยังไง
เออเออเออ
ฉันขายไม่ได้แต่ฉันมีความรู้สึกว่าเคยมีคนบอกว่าต่อให้มีคนเดียวแต่สิ่งที่เราพูดไปเนี่ยพอมันบันทึกอยู่ใน Facebook อะไรเนี่ย
อ่ะ
อ่า
บางทีคลิปอันเนี้ยคนอื่นอาจจะดูช่วงเวลาอื่นก็ได้
อ่าถูกต้อง
เออ
พี่ก็เริ่มขายได้จากวันหนึ่ง2 กล่อง4 กล่องทุกวันนี้เขาซื้อกันยกลังเลย
โอ
โอโรดนะ
้เก่งอ่ะ
60 กล่องเมื่อเช้าก็ขายไป24
เออ
กล่องเมื่อเช้าก่อนมาอัดรายการ
เออเออ
เก่ง
แล้วก็คุณหมอที่เป็นเจ้าของคลินิกอะ
เออเออ
อ่า
ความงามชื่อดังคลินิกหนึ่งอะเขาก็ได้ยินเรามาไลฟ์อยู่พอดีเขาก็เปิดแล้วก็เขาทัก inbox มาข้างหลังเลยพี่ฟังแล้วหนูอยากทานนะ
อืม
4 กล่องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้ววันนี้มาไม่ได้ตั้งใจจะมาขายของหรืออะไรนะแต่อยากจะบอกว่าอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนเวลาใครที่มีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้ทำจริงจัง
สี่ก่อน อืม
เออ
อืม
แล้วก็ความสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ
พอบางคนเนี่ยโอกาสกับช่วงจังหวะชีวิตเนี่ยพอมันจะเริ่มได้ปุ๊บเนี่ยคุณดันหยุดซะก่อน
จ้า
เวลาพี่เจอน้องๆเหมือนกันอย่างบอกน้องๆนักแสดงที่เราปั้นเขามาเนี่ยเราบอกว่าเธออย่ามารออาชีพรอเงินจากการแสดงเพราะจริงๆทุกวันนี้ดาราไม่ได้รวยจากการเป็นนักแสดง
อืม ถูกต้อง อืม
อืม
ดารารวยจากธุรกิจที่สร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาพี่ก็บอกว่าเธอลองไลฟ์ดูเธอ
ใช่
อ่ะ
ลองพูดดู หรือเธอไปปักตะกร้าเธอไปสินค้าอื่นมาไลฟ์แล้วก็ปักตะกร้าโดยที่เธอไม่ต้องซื้อของเองเหมือนอย่างเฟย์เนี่ยเฟย์ถนัดอะไรชอบเครื่องสำอาง
อืม อืม
แล้วเฟย์ก็ไปดึงเครื่องสำอางใน TikTok ในอะไรมาแล้วก็เฟย์ก็เครื่องสำอาง
อืม ทำ
เออ
ทีนั้นแหละมา
affiliate อืม
เออเออเออ
อัดคลิปแล้วก็ปักตะกร้าไปตรงนั้น
อ่า อือหือ
ซึ่งอันนี้เราก็บอกน้องว่าเธอรู้ไหมบางทีคลิปเดียวที่เธอทำเนี่ย
อืม
มันอาจจะเป็นไวรัลก็ได้คนอาจจะดูเป็น
เออ
ถูกต้องถูกต้อง
ล้านเป็น10 ล้านแล้วเงินจะเข้าเธอโดยไม่รู้ตัวมันตอบไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าคลิปไหนเหมือนเฟย์ทำรายการเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ารายการของใครช่วงไหนที่มันจะแจ็คพอต
มันตอบไม่ได้เนาะ มันตอบไม่ได้ใช่ อืมอืม ถูกต้อง
สมมติว่าคลิปนี้ปล่อยออกไปคนดันดูเป็น10ล้านคนขึ้นมา
อ่า
แล้วคนสั่งซื้ออ่ะ
อืม
มันเกิดขึ้นได้หมดไว
โอ
จริง
้
รัลมันอาจ
จริงค่ะ
อืม
จะเกิดในชั่วข้ามคืนก็เลยถึงบอกทุกคนว่าตั้งใจทำไปเถอะแล้วยิ่งโดยเฉพาะวัยรุ่นทุกวันนี้น้องๆทุกวันนี้แต่คนแก่ก็ทำนะคนแก่
จริงค่ะ
อ่า
ก็ขายของเก่งนะเดี๋ยวนี้เขามีความรู้สึกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเอง
อ่า ค่ะ
อ่า
ได้
เออ
ถึงเวลาของการขายแล้วจะบอกว่าตัวนี้สั่งช่องทางไหนได้บ้างอ่ะช่วงติดตาม
สั่งช่องทาง <laughs> บอกช่องทางใช่ไหม ก็ตามเบอร์เลยโทรมาที่เบอร์พี่ชายเองเลยพี่ชายรับเองเลย
อ่า
อ่า
เออ
064 064นี่ไง1542987
อือ
อ่าหรือว่า
นี่พรีเซนเตอร์ก็นะคุณ
หือ
หรือว่า inbox มาที่
ตา
Facebook ของพี่ชายแฮก
ใช่ inbox ไปที่
อ่า
Facebook ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะให้น้องๆเนี่ย
บอกชื่อเฟซเลยค่ะ
อืม
ขายของเป็น
อืม
เราปั้นดาราเนี่ยเราไม่ได้ต้องการหวังว่าเธอจะต้องรวยจากอาชีพตรงนี้แต่เธอจะไปรวยอาชีพที่ต่อยอดจากการมีชื่อเสียงของเธออะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอันนี้คู่เด็กปั้นเลยนะเนี่ยเออ
อ่า
นะครับเราก็สอนให้น้องอยู่กับเราแล้วก็หาเงินเองด้วยอย่ามาคาดหวังอย่ามาพึ่งพาฉัน
อ่าอ่า เออ
เออ
เดี๋ยววันไหนที่มันไม่มีงานแส
<laughs>
เออจริง
ดงแล้วมันบอกพี่ชัยครับขอยืม100ขอยืม200 เอากาแฟฉันไปขายสิ
เดือดร้อนอีก เออใช่
แล้วเดี๋ยวเธอก็ได้ค่าคอมมิชชั่น
เออแล้วเธอก็ได้เงิน
อ่าเขาสอนให้เด็กทำมาหากินนะ
มันได้เงิน สอนให้เด็กทำมาหากิน
สุดยอดมากๆเลยนะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับดรชัยแฮกวโรดม
เออสุดยอดมากค่ะ
ครับผม
นะครับผู้อำนวยการฝ่ายผลิตรายการบริษัท IPM TV นะครับแล้วก็
อ่าผู้บริหาร
ฝากติดตามแบรนด์ต่างๆของเขาด้วยเขาไม่ได้มีแค่นี้นะเขามีอีกเยอะมากๆเลยนะ
แต่ตอนนี้กาแฟอย่างเดียวก่อน
เดี๋ยวเวลาอาจจะเชิญมาหลายหลายรอบเลยนะ
เพื่อมาขายของ
อ่าได้ครับ
แต่มาพูดคุยได้มาสร้างแรง
<laughs> เออ
อ่า
บันดาลใจให้กับทุกคนได้
ได้นะครับ
ให้ทุกคนมีพลังที่จะต่อสู้
เออวันนี้ทำรายการไม่เหนื่อยเลยค่ะเพราะพี่ชายพูดหมดแล้ว
โอเควันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพักอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวไปพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ